ครับไม้ที่สองเริ่มนะครับพ่อขี่ไก่นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับคุณโชกุนนะครับได้นำสิงโตนะครับมานะครับ
ไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนเล่นยาก เอ้ยหยุดแล้ว
ครับขึ้นแล้วครับห้ารู้สึกจะเป็นห้าเหยียบหัวตัวสองนะครับ ครับค่อยๆขึ้นช้าๆใจเย็นนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ถ้าจริงเหลืออีกหนึ่งไม้ครับใจเย็นใจเย็นนะครับ ถือ ใจเย็นครับใจเย็นครับนี่ครับ พ่อขี่ไก่นะครับอยู่วัดราชวินนะครับ ถือใจเย็นนะครับ เหนื่อยเลยจะเหนื่อยเลย ครับมีชูครับไม่มีชูนะครับ ห้าเหยียบหัวตัวสองนะครับ
ยืนยืดหมดแล้วครับห้าเหยียบหัวตัวสองครับหลวงพ่อขี่ไก่ครับเสียงตบมือก็ยังดังอยู่
ไปแล้วจบแล้วครับ ครับ ครับได้จับไม่ดามด้วยนะครับดูกันนะครับความสามารถนะแต่ละคณะนะครับ ค่อยๆลงครับค่อยๆลงต้องรีบร้อนครับค่อยๆลง
ตอนละไม้ตอนละไม้
นี่ครับ ห้าเหยียบหัวตัวสอง
สองครับ
นะตัวสามกำลังลงครับใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นอื้อ ใจเย็นครับตีใจเย็นอื้อแน่
โอ้โห
นะครับตอนสุดท้ายเลยครับขอเสียงปรบมือหน่อยเลยครับ
โอ้
นี่ครับความสามารถแต่ละคณะครับต่อไปครับ
ผ่านไหมครับโอ้โหห้า
เป็นคุณพ่อบุญมี